สวัสดีครับ
ครับ
เจอแต่ดิ
ครับสุดแล้วครับที่แปดไปแล้ว
ด้านหลังขวา
โอเค
ไปหมด
ไหนต่อพี่ อ๋อ
ไม่รู้แต่งหรือเปล่า
ไม่รู้ไงผมยิงไปแล้ว
น้ำมันแก๊ง
ซ้ายหลังซ้ายหลัง
เอ็นเออแลนส้มแลนส้มแลนส้ม
แรงครับ
แตกพี่
แตกหมด
แรงเลยนะ เขาคว่ำอยู่
ความความความ
ไอพีเตอร์ผมบูท
มันอ่ะยิงแตกมันอ่ะ
ซ้ายหลังแตกซ้ายหลังแตกเหลือล้อหน้า
แยกสองแปด
เหลือลงลงแถวตรงนี้
ว้ายอย่าเพิ่งยิงหนู
รถดับกลางอากาศรถดับกลางอากาศตกลงตกลง
อย่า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 
แค่นี้เขาก็โลกพอแล้ว
หนูขอซ่อมเลยหนูขอ
เน้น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 หมุนแล้วหมุนแล้วหมุน
หนูนึกว่าหลุดแล้ว
หลุดอะไรอ่ะทะเลไม่ปิดนะครับไม่มีหลุด คน
แตกพี่
นี่มงคนข้ามมันยิงได้ไกลกว่าคนขับเปล่าวะพี่ว่า
ใช่ใช่ใช่
เออ
ขยะ
ก็เขามีเงินแดงไม่เกินเก้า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 
หมดแล้ว ไอ้ มุมแคบๆอ่ะ ไป
ไปข้างสนอหน้าเอ็น
แตก พี่ยิงก็ได้สิล้อ
เลยเอาที่สบายใจร้อนนึงละ อุ้ย
โอไปออกทางซอย ซอยหน้า
ไอ้ขวาหน้า เรียบร้อย
หาหน่อยสิแปด
ยี่สิบ เกินไปปะ ยี่สิบเลยเหรอ
ไม่ก็ความบอล
ยอมแล้วยอมแล้วจ้า